Good afternoon, student two. Welcome to English class. Today is on Friday, the 17th of December 2021. This is the fourth period between 1 to 2 o'clock in the afternoon by teacher นิภาพร เหล่าอิน วัดศรีประชาสรรค์ Municipality School หนองเบน Sub District Municipality เมือง District นครสวรรค์ Province สวัสดีนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ weekend วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ นักเรียนเรียนเรื่องใหม่ Unit 6 Play days หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ครูรู้สึกว่านักเรียนหลายคนไม่ค่อยได้ดูคลิปวิดีโอการสอนของครูนะคะ นักเรียนดูนะคะ เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดเราก็จะนำไปสอบกันนะคะ นักเรียนจะจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 แล้วนะคะ นักเรียนต้องได้ความรู้ให้เหมาะสมกับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ Are you ready? Let's go. ดูตัวอย่างเด็กชายธีรพัฒน์ไม้สนกันนะคะ
ครับผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ไม้สนจะมาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ฟังครับ
ครับลูกคำแรกอะไรลูก
Singing
แปลว่าอะไร
ร้องเพลง
อ่ะคำที่สอง
Riding a bike
อ่ะคำแปลว่า
ปั่นจักรยาน
อ่ะสาม
Dancing
อ่ะ
เต้นระบำ
อ่ะฮะคำที่สี่
Running
อ่ะ
วิ่ง
ครับคำที่ห้า
Playing football
แปลว่าอะไรลูก
เล่นฟุตบอล
โอเค เก่งมาก
ขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นะคะ เป็นตัวอย่างของธีรพัฒน์ไม้สนป 2/1 นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ส่งคลิปการออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้ครูดูนะคะ ครูก็เลยนำมาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆชั้นป 2 ได้ดูด้วย นอกจากจะกล้าแสดงออกแล้วนะคะ สำเนียงเป๊ะเลยนะ แล้วก็มารยาทงามด้วยนะคะ มีสวัสดีตลอดอ่ะเรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point and say.
Singing, riding a bike, dancing, running, playing football.
โอเคค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ คือการออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ การพูดนะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วนักเรียนพูดตามนะคะ จะทำให้ความรู้ที่เราได้เนี่ยได้จริงๆนะคะ ถ้านักเรียนดูด้วยตาเปล่าแล้วจบแล้วนักเรียนก็จะเหมือนไม่ได้อะไรเลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนได้ฝึกพูด ฝึกออกเสียงนะคะ จะทำให้นักเรียนจดจำได้มากยิ่งขึ้น ลองออกเสียงตามคลิปวิดีโอนะคะ
Students' Book, Unit 6, Lesson 1. Exercise 3. Listen, point and say.
She is riding a bike. He is playing football. He is dancing. She is singing. He is running.
เป็นอย่างไรบ้างคะ Number one, she is riding a bike. Number two, he is playing football. Number three, he is dancing. Number four, she is singing. Number five, he is running. นะคะ นักเรียนฝึกออกเสียงตามนะลูก ผิดเพี้ยนไม่ว่ากันนะคะ ตอนนี้ครูต้องการเน้นทักษะการพูดฟังนะคะ อ่านจะตามมานะคะ และเขียนเป็นการบ้านสำหรับวันนี้ค่ะ ทักษะการเขียนมาแล้วนะคะ Homework การบ้าน Write the date เขียนวันที่นะ Today is on Thursday the 17th of December 2021 นะคะ นักเรียนเขียนประโยคตามนี้เลยนะ ครูขอยกประโยคหนึ่งประโยค She is singing. Singing อย่าลืมนะคะ เสียงงิ่งออกจมูก singing กำลังร้องเพลงนะคะ วาดรูปประกอบ นักเรียนอาจจะไม่ต้องวาดเด็กผู้หญิงที่หน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นตัวนักเรียนเองก็ได้ แต่ให้เป็น she นะคะ she ก็คือผู้หญิง She is singing การบ้านวันนี้เท่านี้นะคะ แล้วพบกับครูได้ใหม่วันจันทร์ See you again on Monday. Goodbye.